สวัสดีครับ มากินข้าวกับลุงนัยเด้อ นึ่งไก่ครับ นึ่งไก่กับน้ำจิ้ม นี่ น้ำจิ้มรสเด็ดเลยครับ เผ็ดๆ เลยนี่ มื้อนี้มีหลายอย่างอยู่ครับ มีตำบักถั่ว ตำบักถั่วปีใส่ปูดอง ปูดองตัวใหญ่ๆ เลย แล้วก็เมนูนึ่งเห็ดครับ นึ่งเห็ดเผิ้งครับ นึ่งเห็ดเผิ้งบ้านเฮาเด้อ พี่น้องไปขอนแก่นมาได้ผักกันจอง ได้ผักพายมาฝาก พอดีเลยกินกับส้มตำบักถั่วครับพี่น้อง นี่ นึ่งไก่แบบ นี่ครับ รสชาติบ่ต้องห่วงเลยครับ รสเด็ด รสเด็ด ครับ ครับผม เยี่ยม